อ๋อสวัสดีครับ อ่าก็เริ่มเลยนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีเลยเวลาไปห้านาที อ่าเราได้ รับอีเมลของครูไหมครับเมื่อกี้ ตอนครูมอบหมายกิจกรรม ธนเดชได้รับไหมลูก
ได้ค่ะ
ได้รับแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่ากิจกรรมนะครับก็คือทำตามนั้นเลยนะครับกิจกรรม อ่าก็คือกิจกรรมที่ สี่จุดสอง นะ ซึ่งครูไม่สามารถที่จะสอนทีละขั้นทีละขั้นได้นะครับครูก็ได้อัดคลิปไปก่อนหน้านี้ครับไม่ไม่ไม่กี่นาทีนี่เองนะครับก็คือสิบเอ็ดนาที นะครับ กิจกรรมก็คือทำตามอ๋อเดี๋ยวครูยังไม่ได้แชร์หน้าจอนะ เราก็ไม่เห็นขออภัย แชร์หน้าจอก่อน แชร์หน้าจอ นะครับกิจกรรมที่ สี่จุดสอง นะครับ กิจกรรมนี้นะก็คือทำตามใบงานนี้แหละนะครับทำตามใบงานนี้ นะ ให้นักเรียนพิมพ์เข้าไปในตัวโปรแกรม Python นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยหมายถึงเลขบรรทัดนะครับนักเรียนนะหมายถึงเป็นเลขบรรทัดนะ เช่นก็บอกว่าบรรทัดที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าเนี่ยคือบรรทัดที่หนึ่งนะครับบรรทัดที่สองบรรทัดที่สามบรรทัดที่สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนักเรียน ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับ นะเพียงแต่ให้รู้นะครับว่านี่คือบรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่นักเรียนพิมพ์โปรแกรมอันนี้ลงไปนะครับแล้วก็รันพอรันแล้วปุ๊บเนี่ยก็ตอบคำถามนะครับ เช่นตัวแปรมีกี่ตัวนะครับนะตัวแปรมีกี่ตัวตัวแปรอะไรบ้างนะครับ ในการจะตอบคำถามตัวนี้ได้นะครับนักเรียนพิมพ์โค้ดตามนี้นะเสร็จแล้วเพื่อความเข้าใจดียิ่งขึ้นนะครับนักเรียนก็ไปดูคลิปนะครับคลิปที่ครูได้สาธิตนะครับในการ ในการเขียนไว้ก่อนหน้านี้นะ
เพราะฉะนั้นข้อความที่อยากจะ
นะครับ นะก็คือมีมีมีคำอธิบายอยู่แล้วตรงนี้นะครับนะ
เป็นอย่างนี้
มันพิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยนะครับนะ
ว่ามันคืออะไรก็เรียกเรียนจาก
นะครับ
บรรทัด
อ่าเพราะฉะนั้นครูไม่ต้องไม่ต้องบรรยายซ้ำนะครับเพราะว่า นักเรียนไม่สามารถที่จะฟังคำบรรยายครูแล้วก็ไปทำสลับไปสลับมาได้นะครับ นะเพราะว่ามันทำในมือถือนะไม่เหมือนนักเรียนในห้องเรียนนะครับดูจากโปรเจคเตอร์นะ เพราะฉะนั้น ก็ ให้ไปดูคลิปนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมนะแล้วก็ตอบคำถามนะครับ ในการตอบคำถามเนี่ยนักเรียนโหลดตัวนี้ไปแล้วก็พิมพ์เอามาก็ได้นะครับ หรือจะจะเขียนมาก็ได้นะ แบบฟอร์มเนี่ย มันสามารถที่จะพิมพ์ได้ด้วยนะครับถ้าใช้คอมพิวเตอร์แต่สำหรับมือถือครูไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะทำได้ไหมนะครับ ก็นักเรียนตอบคำถามครับนักเรียนเขียนเอานะครับนะทั้งหมดมันมีอยู่หกข้อนะหกข้อในการตอบคำถาม นักเรียนไม่ต้องลอกไอ้ตัวนี้ก็ได้นะครับตอบคำถามตัวนี้เลยว่า หนึ่งจุดหนึ่ง มีตัวแปรทั้งหมดเท่าไหร่มีการแสดงผลกี่บรรทัดนะครับ นะเครื่องหมาย เมื่อใส่ไว้หน้าข้อความหรือคำสั่งใดจะไม่มีผลกับโปรแกรมนะครับนักเรียนก็ดูแล้วว่ามีเครื่องหมายอะไรบ้างนะครับ ซึ่งครูก็อธิบายไปแล้วที่อยู่ในคลิปนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ กิจกรรมที่จะครูให้ทำก็คือกิจกรรมที่ส่งไปแล้วนะครับในในอีเมลนั่นแหละ นะครับ แต่ที่เรียกเข้ามาประชุมก็เพื่อจะเช็คชื่อให้เรากันนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เช็คจะเช็คชื่อให้ มหนึ่งทับสอง อ่ามันไม่ให้ใช้เครื่องหมายทับ โอเคนะครับ นะครับในการทำกิจกรรมนะครับนักเรียนก็เข้าห้องเรียนนะ เข้าห้องเรียนนะครับแล้วก็มาดูคลิปนะดูคลิปแล้วก็ไปทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็ใบงานอันเนี้ย ก็คืออันเดียวกันนะครับแต่ถ้านักเรียนพิมพ์ตามใบงานนี้นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจนะครับถ้าไปดูคลิปแล้วก็มันจะมีคำอธิบายต่างๆเราสามารถจะเอามาตอบคำถามได้นะตั้งหกข้อนะครับ ทีนี้เมื่อตอบถามเมื่อเมื่อเมื่อทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนักเรียนก็ส่งไว้ตรงนี้เลยนะครับ นะไปเพิ่มหรือสร้างนะครับเพิ่มหรือสร้างเนี่ยนะเพิ่มหรือสร้างแล้วก็ แนบไฟล์มาไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่เราเขียนแล้วก็ถ่ายรูปมาหรือเราพิมพ์โดยตรงนะครับ ก็แล้วแต่ก็ไปเบราว์มาว่ามันอยู่ตำแหน่งตรงไหนในเครื่องนะครับแล้วก็ส่งมา โอเคนะครับแล้วก็เตรียมที่จะสอบด้วยนะครับ สอบปลายภาคเลยข้อสอบน่าจะประมาณยี่สิบห้าข้อนะครับ ยี่สิบห้าข้อ เรื่องที่จะสอบนะครับเรื่องที่จะสอบก็คือ กิจกรรมที่หนึ่ง สอง สาม นะครับกิจกรรมที่หนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม จุดถึงสามจุดสองนะครับนะ ไอ้แรกพบ Python เนี่ยยังไม่ยังไม่ออกข้อสอบนะครับในการเขียนโปรแกรมนะ ก็กิจกรรมที่หนึ่งถึงกิจกรรมที่สามนะครับสอบนะประมาณยี่สิบห้าข้อนะครับ ก็ให้ไปไปทบทวนนะครับไปดูกิจกรรมที่เราทำผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ หรือกลับไปดูข้อสอบเดิมก็ได้ที่เราทำไปแล้วนะครับ ยี่สิบห้าข้อยี่สิบคะแนนครับ วันนี้ก็ พบปะเราเท่านี้นะที่เหลือเราก็ไปทำกิจกรรมตามใบงานนะครับ ก็น่าจะทำเสร็จนะครับ หรืออยากให้ครูตรวจเร็วนะครับนักเรียนก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ แคปหน้าจอที่เป็นจอสีดำๆนะครับที่ประเมินผลเรียบร้อยแล้วนะ ส่งมาทางไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ ก็ได้ทั้งนั้น โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามานะในวันนี้นะครับสี่ สี่คนนะ เช็คชื่อให้แล้วนะครับ ยุติไปตรงนี้นะครับไปทำกิจกรรมต่อนะครับ สวัสดีครับ